มันสูงมากเลยนะเนี่ยเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าความร้อนเนี่ยที่เราใช้ในการอุตสาหกรรมแปรรูปเนี่ยส่งผลให้กับไลโคปีนมีปริมาณสูงมากขึ้นเมื่อเทียบกับผลสดเพราะว่าตัวความร้อนเนี่ยจะไปเปลี่ยน คุณสมบัติของไลโคปีนจาก all-trans เป็น cis ทำให้มีการละลายได้ดีขึ้นสังเกตเห็นว่าน้ำมะเขือเทศจะมีสีแดงขึ้นเห็นป่ะ แล้วตัวไลโคปีนเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะรู้หรือเปล่าว่า มันมีประโยชน์ยังไง
ถ้าในผู้หญิงก็ต้อง แก้มแดง
ใช่ แต่ถ้าเป็นในของผู้ชายเราเนี่ยก็จะเรื่องในลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ผิวพรรณ อืม
อืมมีประโยชน์เยอะ
เห็นว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหน
ใช่ไม่น่าล่ะเขาถึงได้เอามาทำในอุตสาหกรรมปลากระป๋องเนอะเนี่ย
อืมจริง
เรากินปลากระป๋องก็เหมือนเราได้กินไลโคปีนเข้าไปด้วยอ่ะ
ถูกต้องเลย
อืม หิวเลย
เห็นด้วย
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะน้ำ อืม จ้าไม่ลืมไม่ลืมได้ได้เลยได้เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะ เดี๋ยวทำให้อร่อยๆเลย <laughs> โอเคจ้าจ้าเจอกันบ๊ายบายจ้าจ้า
ป่ะแล้วไปดูฝั่งนู้นต่อ
โอเค
อืม มีอะไรเหรอพลอย
ก็น้ำมะเขือเทศกระป๋องนี้อะสิ ก็ที่พลอยไปสกลนครมาไง
แล้วเดี๋ยวนะสกลนครกับน้ำมะเขือเทศ มันเกี่ยวอะไรกันยังไงอ่ะน้ำไม่เข้าใจเล่าให้น้ำฟังหน่อยสิ
อีพออีพอ
ยังลูก
ไปส่งผมก่อนเด้อ วันนี้ผมฟาวหลาย
บ่เฮ็ดการบ้านอีกแล้วแม่นบ่ มีแต่เล่นอยู่นั่นล่ะ มื้อนี้สิยังบ่เฮ็ดการบ้านเดี๋ยวแม่สิฟาดให้
ผมยังไม่ได้เฮ็ดครับ
เดี๋ยวมื้อแลง เคนเลิกเรียนแล้วก็ฟ้าวเฮ็ดการบ้านให้มันแล้วค่อยไปเล่นเด้อลูกเด้อ
ครับอีพอ
สวัสดีนักเรียนทุกคนเชิญนั่ง เป็นยังไงบ้าง วันนี้อากาศหนาวแล้วทำไมพวกเราหลายคนไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาเนี่ย แล้วการบ้านเป็นยังไงบ้างคะทำได้ไหมคะ ได้ ไหนส่งการบ้าน กันทุกคนหรือยังล่ะส่งการบ้านทุกคนหรือยังคะ อ่าส่งกันแล้ว อ่าปวีกำลังเขียนอะไรอยู่ล่ะคะ ปวีทำอะไรคะ
ไม่ได้ทำ ไม่ไม่มีครับ
อ่าคุณครูเห็นอยู่นะปวีเขียนอะไร
ไม่ได้เขียนครับ
อ่ามาให้คุณครูดูหน่อย
ไม่ได้ครับ
ปวี มาคุณครูดูหน่อยสิปวี
ครับเอาไปเลยครับ
อ่า ไหนเออ มันเป็นการบ้านเมื่อวานนี้จริงๆเลยทำไมปวีเธอไม่ทำการบ้านเหรอคะ การบ้านต้องไปทำที่บ้านแล้วไม่ใช่มาทำที่โรงเรียน งั้นคุณครูจะลงโทษวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบเลยนะคะ
ครับคุณครู
เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นประโยคคำสั่งประโยคขอร้องอ่าประโยคคำถามประโยคปฏิเสธต่างๆนะคะ หมดเวลาแล้ววันนี้นะคะวันนี้วันศุกร์วัน สุดท้ายของสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะพรุ่งนี้วันเสาร์อ่ามะรืนวันอาทิตย์นะคะอ่าหยุดสองวันนะคะคุณครูจะให้การบ้านนักเรียนไปเขียนเรียงความนะคะนักเรียนเคยเขียนแล้วใช่ไหมคะเรียงความอ่าแต่วันนี้คุณครูจะให้หัวข้อเรื่องว่าครอบครัวของฉัน ในการเขียนเรียงความเรื่องครอบครัวของฉันก็คือให้นักเรียนเขียนบรรยายลักษณะครอบครัวของเรามีลักษณะเป็นอย่างไร แต่ละคนในครอบครัวมีหน้าที่อย่างไรนะคะอ่าแล้วเราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราได้ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะอ่าและท้ายที่สุดนะคะนักเรียนรู้สึกยังไงกับการที่เราเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของเรานะคะ
มึงคิดออกหรือบ่ว่ามึงสิเฮ็ดเรียงความแนวใด ยังคิดบ่ออกว่ะ ก็ให้มึงเขียนเรื่องความให้แล้ว เอามาให้เราลอกได้บ่
จะบ้าบ่ครอบครัวไผครอบครัวมัน
อืม มึงก็ไปเบิ่งพ่อแม่พ่อแม่มึงเฮ็ดหยัง
ถ้ามึงบ่เฮ็ดมันก็ เล่นออกสนามคือเก่า
เออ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 
<laughs>
แม่มาแล้ว เอาลุกขึ้นนั่งเตรียมกินข้าว
โอ้ย คนชาแท้
หิวเราบอกมื้อนี้
กินหยังนี่ครับวันนี้
เอานั่งดีๆ
หิวหลาย เอ้ย
มื้อนี้แม่ได้หยังกินน้อ
โอ้ยตำบักฮุง
ตำบัก
เอาป่าเอาป่า อีแม่อีแม่มื้ออื่นไปเฮ็ดงานบ่ครับ
ไปอยู่ ถามเฮ็ดหยังล่ะ เออ แล้วการบ้านน่ะเฮ็ดแล้วยัง
ยังไม่ได้เฮ็ดครับ ก็สิไปเบิ่งอีแม่เฮ็ดงานมื้ออื่นสิเอามาเฮ็ดเป็นการบ้านครับ
เอ้า งานของพ่อกับแม่เกี่ยวกันหยังกะการบ้านของเคนล่ะลูก
ก็คุณครูเพิ่นให้เขียนเรื่องความเอ่อ ครอบครัวของเราผมบ่ฮู้ว่าสิเขียนจั่งใดดีครับอีพ่อ
อ๋อ บักแคนนี่น่าถูกตีอีหลีนี่ เรื่องครอบครัวเจ้าของก็ยังบ่ฮู้อีก
เออก็สิอย่าจ่มหลาย ให้ลูกมันไปเบิ่งเราเฮ็ดงานนั่นล่ะ ดีกว่าสิให้มันไปแล่นเล่นซื่อซื่อเนาะลูกเนาะ
ใช่แล้วครับอีพ่อ
อืม ถ้าสิไปก็ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว ถ้าบ่แล้วนี่แม่จะหักค่าขนมสูเด้อ
ครับ งานนี้ผมสิพิสูจน์ให้อีแม่เบิ่ง
อืมเว้าหลายอะ
เช้าวันนี้ที่ไร่มะเขือเทศ พ่อพรวนดิน และพรวนดิน แบบซ้ำๆ ทันใดนั้น พ่อก้มลง หยิบฝักบัวรดน้ำเอ่ย มาดูแม่ทำงานโรงงานหลวง แม่ล้างเลือกคัดสรรมะเขือเทศ อยากจะรู้ให้แน่ๆที่แม่ทำ ตัดสินใจเดินเข้าไปหาคำตอบ แต่แม่บอกให้ออกไปข้างนอกเอ่ย
ในนามของชาวอำเภอเต่างอยนะคะ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน และมีความภาคภูมิใจนะคะ ที่จะได้นำเสนอโรงงานหลวงของเรา ซึ่งเป็นโรงงานที่พระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างให้เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ โดยตั้งชื่อว่าโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ สาม เต่างอย ต่อไปเราก็จะพาเข้าไปชมในส่วนต่างๆของโรงงานนะคะ เชิญค่ะ ตรงจุดนี้นะคะคือเป็นจุดรับซื้อวัตถุดิบนะคะ ซึ่งชาวบ้านจะนำมะเขือเทศเข้ามาขายในจุดนี้ โดยจะบรรทุกใส่รถกระบะรถอีแต๊กนะคะ แล้วก็อันดับแรกพอเข้ามาถึงก็จะนำไปเข้าเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำเข้าสู่กระบวนการตามสายการผลิตต่อไปค่ะ จุดนี้นะคะคือเป็นจุดสายการผลิตได้รับซื้อข้าวนะคะ ซึ่งโรงงานหลวงจะรับซื้อข้าวสาร ข้าวกล้อง ข้าวกล้องงอกนะคะ จากชาวบ้านที่ผ่านการสีแล้วนะคะ ซึ่งโรงงานก็จะนำมาบรรจุใส่ถุงติดตาดอยคำนะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายให้กับชาวบ้านอีกทางหนึ่ง เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะคะ ในส่วนที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ คือเป็นสายการผลิตอบแห้ง ซึ่งวัตถุดิบที่จะนำมาอบแห้งก็มีหลากหลายชนิดนะคะ เช่น มะม่วงแก้วนะคะ ฝรั่ง กระเจี๊ยบ ขิง มะตูม แล้วแต่ฤดูกาลที่โรงงานหลวงจะรับซื้อนะคะ โดยเราได้คัดสรรวัตถุดิบเกรด เอ นะคะ นำมาผลิต เริ่มจากการที่เรารับซื้อเข้ามานะคะ ก็มีการตัดแต่งล้างนะคะ ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ผ่านความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็นำเข้าอบแห้ง หลังจากนั้นก็เอาออกมาเพื่อบรรจุแล้วก็จัดจำหน่ายต่อไปค่ะ ตรงจุดนี้นะคะคือจุดล้างมะเขือเทศค่ะ ซึ่งหลังจากที่ผ่านกระบวนการรับซื้อมานะคะ รถก็จะลำเลียงมะเขือเทศเข้ามาล้าง ซึ่งจะเทลงไปในบ่อนี้นะคะ แล้วก็จะลำเลียงขึ้นไปโดยสายพานนะคะ เข้าไปเพื่อคัดกรองผลมะเขือเทศที่ไม่ได้มาตรฐานออกนะคะ ซึ่งเราจะคำนึงถึงคุณภาพเป็นสำคัญนะคะ ผลเน่าผลเสียนี่เราไม่ยอมให้ผ่านเข้าไปนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณภาพของน้ำมะเขือเทศ คุณภาพของน้ำมะเขือเทศเข้มข้น น้ำมะเขือเทศพร้อมดื่มเนี่ยออกมาได้คุณภาพอร่อย ค่ะตรงจุดนี้นะคะเป็นสายการผลิตมะเขือเทศนะคะโดยโรงงานหลวงของเราจะรับซื้อมะเขือเทศผลสดแล้วนำเข้ามาแปรรูปโดยผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยนะคะเพื่อจะผลิตออกมาเป็นน้ำมะเขือเทศพร้อมดื่มหรือว่า น้ำมะเขือเทศเข้มข้นซึ่งจะนำไปใช้ในการผลิตซอสมะเขือเทศหรือว่าไปเป็นส่วนประกอบในปลากระป๋องนะคะที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ ค่ะในห้องนี้นะคะคือห้อง คิว ซี นะคะเป็นห้องตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะโรงงานหลวงของเราได้ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพนะคะทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตต้องเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมอาหารสากลนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าสะอาด อร่อยมีคุณค่าทางโภชนาการและปลอดภัยที่สุดค่ะ นี่คือส่วนของระบบบำบัดน้ำเสียนะคะจากที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะว่าโรงงานของเราเป็นโรงงานสีเขียวเน้นการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจึงเลือกใช้ระบบบำบัดน้ำเสียแบบปิด คือใช้ถังบำบัดน้ำเสียฝังอยู่ใต้ดินนะคะ ชาวบ้านก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากสารเคมีจากกลิ่นหรือว่าจากของเสียอื่นๆที่เกิดจากกระบวนการผลิต ในส่วนนี้นะคะคือส่วนของสำนักงาน พนักงานที่ทำงานในสำนักงานหรือว่าตามสายการผลิตต่างๆของโรงงานนะคะล้วนแล้วแต่เป็นคนในชุมชนเมื่อก่อนพวกเราต้องไปทำงานที่ในเมืองหรือไม่ก็ไม่มีงานทำเลย แต่เดี๋ยวนี้หลังจากที่มีโรงงานหลวงนะคะทำให้เราได้กลับมาทำงานในชุมชนของตัวเองทำให้ได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะและที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้เรามีรายได้อย่างสม่ำเสมอมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ รู้สึกรัก และผูกพันและเกิดความภาคภูมิใจในโรงงานหลวงแห่งนี้ที่สุดเลยค่ะ นี่คือคลังสินค้านะคะ ใช้เป็นสถานที่เก็บผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ โรงงานหลวงก็จะนำไปสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศค่ะ โรงงานหลวงแห่งนี้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยากให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยู่ดีกินดี สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ตังทอนแปดสิบสองบาทค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
เขียนเรียงความส่งคุณครูอยู่ครับ
หรอ ขอพี่อ่านหน่อยได้ไหม
อืมได้ครับ
ครอบครัวของฉัน
เป็นครอบครัวเล็กๆ เรามีกันสามคน มีพ่อ มีแม่ และมีผม พ่อผมมีอาชีพเป็นชาวไร่ ปลูกต้นมะเขือเทศส่งให้กับโรงงานหลวง ซึ่งเป็นรายได้หลักของบ้าน ในทุกวันผมจะเห็นพ่อตื่นแต่ฟ้ามืด พ่อจะขุดร่องน้ำ พรวนดิน และรดน้ำปุ๋ยให้ต้นมะเขือเทศเติบโต ไร่มะเขือเทศของพ่อไม่ใหญ่ พ่อดูแลลูกมะเขือเทศสีเขียวลูกเล็ก กลายเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่สีแดง และเมื่อถึงวันนั้น พ่อจะมองดูลูกมะเขือเทศที่เต็มตะกร้าอย่างภาคภูมิใจ ส่วนแม่ของผมทำงานอยู่ในโรงงานหลวง แม่คัดเลือกมะเขือเทศ วันทั้งวันของแม่จะทำงานอยู่ในโรงงาน แต่ผมไม่เคยเห็นแม่เบื่อเลย แม่มักจะมีรอยยิ้มเสมอ ในทุกเช้า แม่ไปทำงานด้วยเสื้อสีฟ้าที่แม่ภูมิใจ ผมเคยถามแม่ว่าทำงานสนุกไหม แม่เบื่อบ้างไหม แต่แม่บอกว่างานที่แม่ทำทุกวันนี้คืองานที่แม่รัก เป็นงานที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกัน ส่วนผม มีหน้าที่เรียนหนังสือ การบ้านที่คุณครูให้ผมเขียนเรียงความนี้ ทำให้ผมเข้าใจครอบครัวของผมมากขึ้น ผมคิดว่าครอบครัวของเราโชคดี ที่มีโรงงานหลวงมาตั้งอยู่ในหมู่บ้าน ทำให้ผลมะเขือเทศของพ่อ กลายเป็นอาหารส่งไปทั่วประเทศ ทำให้แม่มีงานทำและได้อยู่กับครอบครัว ผมว่าครอบครัวของเราได้อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ เพราะโรงงานของในหลวง